บทความที่สองนะครับในช่วงนี้นะครับเป็นเรื่องของการปรับปรุงพันธุ์ข้าวกขหก เพื่อเพิ่มความต้านทานต่อโรคขอบใบแห้งโดยใช้เครื่องหมาย โมเลกุลช่วยในการคัดเลือกนะครับก็ใน ในบทความนี้นะมีผู้เรียบเรียงสามท่านนะครับคุณอภิรักษ์ดรจิรวัฒน์รองศาสตราจารย์ดรวีรศักดิ์วันนี้คุณอภิรักษ์นะครับคุณอภิรักษ์วงค์คำจันทร์นะครับ ทำงานอยู่ที่หมวดพืชไร่คณะเกษตร อยู่ที่คณะเกษตรมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ จบ วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตนะฮะ จากมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับทั้ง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 ปริญญาตรีปริญญาโทเลยนะครับครับเชิญเลยครับ
ขอบคุณท่านประธาน session นะครับ แล้วก็สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่เข้าร่วมงานประชุม วิชาการในวันนี้นะครับ กับผมนายอภิรักษ์ วงค์คำจันทร์ วันนี้มานำเสนอเกี่ยวกับการปรับปรุงพันธุ์ข้าวนะครับ ในหัวข้อ การปรับปรุงพันธุ์ข้าวกขหก เพื่อเพิ่มความต้านทานต่อโรคขอบใบแห้ง โดยใช้เครื่องหมายโมเลกุลช่วยในการคัดเลือกนะครับ เราพักเรื่องน้ำกันสักครู่นะครับ ข้าวเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศนะครับ ในแต่ละปีประเทศไทยสามารถส่งออกข้าวเป็นมูลค่ากว่า สองแสน ล้านบาทต่อปีนะครับ นอกจากนี้ผลผลิตของข้าวยังสามารถนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ในรูปแบบต่างๆมากมาย เพื่อเพิ่มประโยชน์แล้วก็คุณค่าของข้าวให้มากยิ่งขึ้นนะครับ จากการที่สภาพแวดล้อมของโลกเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วทำให้เกิดปัญหาในขั้นตอนของการผลิตข้าวนะครับ ปัญหาที่สำคัญได้แก่ปัญหาแมลงศัตรูข้าว ปัญหาโรคข้าว ปัญหาแห้งแล้ง ปัญหาดินเค็ม แล้วก็ปัญหาน้ำท่วมนะครับ ซึ่งปัญหาต่างๆเหล่านี้ ส่งผลให้ผลผลิตของข้าวลดลงอย่างมากนะครับ ข้าวเหนียวพันธุ์กขหกเป็นพันธุ์ที่นิยมเพาะปลูกแล้วก็บริโภคกันมาก เพราะว่ามีความเหนียวหอมแล้วก็นุ่มนะครับ แต่ว่ามีข้อด้อยก็คือไม่ต้านทานต่อโรคไหม้ โรคขอบใบแห้ง และเพลี้ยเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล แล้วก็แมลงบัวนะครับ โดยที่ข้าวเหนียวพันธุ์กขหกนี้ปลูกมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ปลูกข้าวนาปีของภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดการระบาดของโรคก็จะทำให้รุนแรงแล้วก็กิน บริเวณกว้างครับ ผู้ทำการศึกษาจึงตระหนักถึงความสำคัญในจุดนี้ จึงต้องต้องการที่จะปรับปรุงพันธุ์ข้าวกขหกให้ต้านทานต่อโรคขอบใบแห้งนะครับ โรคขอบใบแห้งเกิดจากเชื้อแบคทีเรีย Xanthomonas oryzae นะครับ พบการระบาดได้ ในแหล่งปลูกข้าวทั่วโลกเลยครับ การป้องกันและควบคุมการระบาดของโรคขอบใบแห้งที่นิยมใช้กันคือการใช้สารเคมี การเกษตรกรรม แล้วก็การใช้พันธุ์ต้านทาน ซึ่งการใช้พันธุ์ต้านทานเป็นวิธีการที่ประหยัดและก็เกษตรกรยอมรับมากที่สุดนะครับ โดยที่แต่ก่อนนั้นการปรับปรุงพันธุ์ค่อนข้างใช้ระยะเวลานานนะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้สามารถนำเครื่องหมายโมเลกุล เข้ามาช่วยในขั้นตอนของการคัดเลือก หรือเป็นที่รู้จักกันในชื่อ Marker Assisted Selection หรือ แมส นะครับ ข้อดีของ แมส ก็คือเพิ่มความรวดเร็วและความแม่นยำในการคัดเลือก แล้วก็ลดสภาพปัญหาที่ไม่เหมาะสมในขั้นตอนของการคัดเลือกนะครับ เพิ่มประสิทธิภาพในการนำยีนที่สนใจเข้าสู่สายพันธุ์ที่ปรับปรุงนะครับ แล้วก็สุดท้ายสามารถคัดเลือกในประชากรที่เล็กลงได้นะครับ วัตถุประสงค์ของการศึกษาคือเพื่อเพิ่มความต้านทานต่อโรคขอบใบแห้งในข้าวพันธุ์กขหกโดยวิธีการผสมกับ และใช้เครื่องหมายโมเลกุลช่วยในการคัดเลือกนะครับ วิธีการศึกษาคือขั้นตอนแรกคือเลือกเลือกสายพันธุ์พ่อเลือกพันธุ์พ่อแม่นะครับ โดยใช้พันธุ์กขหกเป็นพันธุ์แม่ เป็นพันธุ์ที่ไม่มียีนต้านทานนะครับ แล้วก็ใช้พันธุ์ ไอ อาร์ หกสองสองหกหก เป็นพันธุ์พ่อ เป็นพันธุ์ที่มียีนต้านทานอยู่นะครับ ได้พ่อแม่แล้วก็ทำการสร้างประชากร โดยใช้วิธีการผสมกับแล้วจนถึงรุ่น backcross สอง เอฟ สาม ที่ได้จาก เอฟ สอง นะครับ ในขั้นตอนของการสร้างประชากรเราก็จะนำเครื่องหมายโมเลกุลเข้ามาช่วยในการคัดเลือกโดยใช้เครื่องหมายโมเลกุลไมโครแซทเทลไลท์นะครับ เมื่อเสร็จสิ้นการขั้นตอนของการสร้างประชากรก็จะได้ประชากรที่ผ่านการคัดเลือกไปประเมินปลูกประเมินระดับความต้านทานต่อโรคขอบใบแห้งนะครับ นำข้อมูลที่ได้ไปวิเคราะห์ข้อมูลทางสถิตินะครับ หลักการการใช้เครื่องหมายโมเลกุลช่วยในการคัดเลือกก็คือเราใช้เครื่องหมายโมเลกุลไมโครแซทเทลไลท์สอง primer คือ ไอ เอ็ม หนึ่งห้าเก้า และ ไอ เอ็ม หนึ่งสองสอง ในการคัดเลือกยีนต้านทานนะครับ และทั้งสอง primer เป็น primer ที่ให้ขนาดของแถบ ดี เอ็น เอ ระหว่างพันธุ์พ่อและพันธุ์แม่ที่มีขนาดแตกต่างกันนะครับ ในการศึกษาพันธุ์กขหกซึ่งเป็นพันธุ์แม่จะมียีนที่ที่มีจีโนไทป์เป็น R ใหญ่ R ใหญ่ คือไม่ต้านทานต่อโรคขอบใบแห้งนะครับ ส่วนข้าวพันธุ์ ไอ อาร์ หกสองสองหกหก มียีนที่มีจีโนไทป์แบบ R เล็ก R เล็ก คือต้านทานแล้วก็เป็นพันธุ์แท้ ส่วนสายพันธุ์ที่เกิดจากการผสมข้ามระหว่างพ่อแม่จะมีแถบ ดี เอ็น เอ สองแถบ ตามที่ลูกศรชี้นะครับ คือเท่ากับขนาดของทั้งพ่อและแม่ คือเป็นต้นที่มีจีโนไทป์แบบ R ใหญ่ R เล็ก คือมียีนต้านทานแต่ว่าเป็นพันทางอยู่นะครับ ขั้นตอนของการสร้างประชากรคือเริ่มจากผสมข้ามระหว่างข้าวกขหก R ใหญ่ R ใหญ่ แล้วก็ข้าวพันธุ์ ไอ อาร์ หกสองสองหก R เล็ก R เล็กนะครับ ได้ประชากร เอฟ วัน คัดต้นที่มีจีโนไทป์ R ใหญ่ R เล็ก แล้วก็ผสมกับข้าวกขหกเพื่อสร้างประชากร backcross หนึ่ง เอฟ หนึ่ง ในประชากร backcross หนึ่ง เอฟ หนึ่ง คัดเลือกต้นที่มีจีโนไทป์แบบ R ใหญ่ R เล็ก เช่นกันนะครับ แล้วก็ผสมกับไปยังข้าวพันธุ์กขหกเพื่อสร้างประชากร backcross สอง เอฟ หนึ่ง ในประชากร backcross สอง เอฟ หนึ่ง นี้ จะคัดเลือกต้นที่มีจีโนไทป์เป็น R ใหญ่ R เล็กเช่นกันนะ หลังจากนั้นต้นที่ผ่านการคัดเลือกก็ปล่อยให้ผสมตัวเอง แล้วก็สร้างประชากร backcross สอง เอฟ สอง ในประชากรในประชากรนี้เราจะคัดเลือกต้นที่ มีจีโนไทป์แบบ R ใหญ่ R เล็ก คือเป็นยีนต้านทานที่เป็น สายพันธุ์แท้นะครับ หลังจากนั้นต้นที่ผ่านการคัดเลือกก็ผสมตัวเองเพื่อสร้างประชากร backcross สอง เอฟ สาม ที่ได้จาก เอฟ สอง นะครับ ที่มีเมล็ดมากพอนำไปปลูกประเมินความต้านทานต่อโรคขอบใบแห้งนะครับ ในแต่ละประชากรขั้นตอนการใช้การ ขั้นตอนการใช้เครื่องหมายโมเลกุลช่วยในการคัดเลือกคือสกัด ดี เอ็น เอ ของแต่ละต้น แล้วก็เพิ่ม ปริมาณ ดี เอ็น เอ ด้วยเทคนิค พี ซี อาร์ แล้วก็คัดเลือกต้นที่ มียีน ตามที่มียีนต้านทานตามแถบ ดี เอ็น เอ ที่ปรากฏนะครับ หลังจากนั้นต้นที่ผ่านการคัดเลือกก็นำไป ปลูกประเมิน ต่อเชื้อทั้งหมด สิบห้า isolate โดยปลูกร่วมกับสายพันธุ์ที่ไม่มียีนต้านทาน พันธุ์พ่อพันธุ์แม่ แล้วก็พันธุ์มาตรฐานต้านทานและอ่อนแอนะครับ ขั้นตอนคือปลูกให้ได้ต้นกล้าอายุ สามสิบ วัน เตรียมสารละลายของเชื้อ แล้วก็ ปลูกเชื้อโดยการใช้กรรไกรจุ่ม แล้วก็ตัดที่ปลายใบของเชื้อ นะครับ หลังจากนั้น สิบสี่ วันก็วัดความยาวของแผลที่เกิดขึ้น แล้วก็ให้คะแนนปฏิกิริยาการเกิดโรคตาม มาตรฐานของศูนย์วิจัยข้าวนานาชาติ หลังจากนั้นนำปฏิกิริยาการเกิดโรคไป คำนวณหาค่าบอก Spectrum Resistance หรือค่า B บี เอส อาร์ นะครับ ค่า บี เอส อาร์ จะเท่ากับจำนวน isolate ที่สายพันธุ์ข้าวต้านทาน ส่วนด้วยจำนวน isolate ทั้งหมดที่นำมาทดสอบนะครับ ผลการทดลองการคัดเลือกในประชากร เอฟ วัน เมื่อผสมข้ามสายพันธุ์พ่อแม่ก็จะได้ประชากร เอฟ วัน ใช้เครื่องหมาย ไอ หนึ่ง สอง ในการคัด แล้วก็คัดเอาต้นที่มี แถบนี้ที่มีจีโนไทป์ R เล็ก R ใหญ่ R เล็กนะครับ ตามลูกคือจะมีแถบ ดี เอ็น เอ สองแถบตามที่ลูกศรสีแดงชี้นะครับ ต้นที่ผ่านการคัดเลือกได้ ยี่สิบเจ็ด ต้นนำไปผสมกับกับข้าวพันธุ์กขหก ครั้งที่หนึ่งนะครับ ได้ประชากร backcross หนึ่ง เอฟ หนึ่ง มีจีโนไทป์สองแบบ R ใหญ่ R ใหญ่ และ R ใหญ่ R เล็กนะครับ คัดเอาเฉพาะต้นที่มีจีโนไทป์แบบ R ใหญ่ R เล็ก ที่มีสองแถบเหมือนประชากร เอฟ หนึ่ง นะครับ คัดได้ เจ็ดสิบเจ็ด ต้น นำทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด ต้นไปคัดเอาต้นที่มีความหอมและความเหนียวนะครับ โดยใช้เครื่องหมายโมเลกุลเช่นกัน ให้ประชากร backcross หนึ่ง เอฟ หนึ่ง ที่มียีนต้านทานมีความหอมความเหนียว คัดได้คัดได้ทั้งหมด สิบหก ต้นนะครับ หลังจากนั้นนำ หลังจากนั้นนำทั้ง สิบหก ต้น ไปผสมกับกับข้าวพันธุ์กขหกครั้งที่สองนะครับ เพื่อสร้างประชากร backcross สอง เอฟ หนึ่ง ในประชากรนี้มีจีโนไทป์ R ใหญ่ R ใหญ่ และ R ใหญ่ R เล็กเช่นกัน คัดคัดเอาต้นที่มีจีโนไทป์ R ใหญ่ R เล็กเช่นกันนะครับ คัดได้ หกสิบสอง ต้น หลังจากนั้นก็ นำไปคัดด้วยคัดเอาต้นที่มีความนุ่มนะครับ ได้ทั้งหมดได้ต้นประชากร backcross สอง เอฟ หนึ่ง ที่มียีน ต้านทานมีความหอมความเหนียวความนุ่มนะครับ คัดเลือกได้ทั้งหมด สิบ ต้น หลังจากนั้นก็ปล่อยให้ทั้ง สิบ ต้นผสมตัวเอง เพื่อสร้างประชากร backcross สอง เอฟ สอง ในประชากรนี้เราจะมีจีโนไทป์สามแบบคือ R ใหญ่ R ใหญ่ R ใหญ่ R เล็ก และ R เล็ก R เล็กนะครับ คัดเอาต้นที่มีจีโนไทป์แบบ R ใหญ่ R เล็ก คือจะมีแถบ ดี เอ็น เอ เท่ากับข้าวพันธุ์พ่อคือ ไอ อาร์ หกสองสองหกหก ตามที่ลูกศรสีแดงชี้นะครับ ปล่อยให้ทั้ง สิบ ต้นผสมตัวเองสร้างประชากร backcross สอง เอฟ สาม ที่ได้จาก เอฟ สอง ที่มียีนต้านทานพันธุ์แท้ มีความหอมความเหนียวความนุ่ม เพื่อที่จะนำไปปลูกประเมินความต้านทานต่อโรคขอบใบแห้งนะครับ ผลการปลูกประเมินความต้านทานต่อโรคขอบใบแห้ง มีสายพันธุ์ข้าวเป็นปัจจัย A แล้วก็ isolate เชื้อเป็นปัจจัย B โดยวางแผนการทดลองแบบ Factorial in ซี อาร์ ดี นะครับ ผลการศึกษาพบว่าทั้ง isolate ของเชื้อแล้วก็สายพันธุ์ข้าวนั้นมีความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญยิ่งทางสถิติ และก็พบว่ามีปฏิกิริยาสัมพันธ์ระหว่าง isolate ของเชื้อแล้วก็สายพันธุ์ข้าวที่นำมาทดสอบในครั้งนี้นะครับ และนอกจากนี้ยังพบว่ามีข้าวที่ข้าวสองสายพันธุ์ที่มีความต้านทานใกล้เคียงกับข้าว ไอ อาร์ หกสองสองหกหก ซึ่งไปคำนวณหาค่า บี เอส อาร์ แล้วได้เท่ากับ ศูนย์จุดหก ซึ่งใกล้เคียงกับค่า ไอ อาร์ ข้าวพันธุ์ ไอ อาร์ หกสองสองหกหก คือเท่ากับ ศูนย์จุดหกเจ็ด นะครับ โดยที่ค่า บี เอส อาร์ เท่ากับ หนึ่ง คือต้านทานต่อทุกทุกเชื้อทุก isolate ที่นำมาทดสอบนะครับ มีค่าเท่ากับ ศูนย์ ก็คืออ่อนแอต่อเชื้อทุก isolate ที่นำมาทดสอบนะครับ หลังจากนั้นนำทั้งสองสายพันธุ์นี้ไปเปรียบเทียบค่าเฉลี่ยกับข้าวพันธุ์กขหก พบว่ามีระดับความต้านทานที่แตกต่างจากข้าวพันธุ์กขหก ในทั้งในเกือบในใน สิบสี่ isolate จาก สิบห้า isolate นะครับ ส่วนเมื่อเปรียบเทียบกับข้าวพันธุ์ ไอ อาร์ หกสองสองหกหก ซึ่งเป็นพันธุ์ที่ต้านทาน พบว่าระดับความต้านทานไม่แตกต่างกันใน สิบ isolate จากทั้งหมด สิบห้า isolate ที่นำมาทดสอบนะครับ จากภาพก็คือความยาวแผลของข้าวกขหก ที่มีความยาวแผลยาวกว่าสายพันธุ์ข้าวที่นำมาทดสอบในวงกลมสีเหลืองนี้อย่างเห็นได้ชัดนะครับ สรุปผลการทดลองก็คือสายพันธุ์ข้าวทุกสายพันธุ์ที่ผ่านการคัดเลือกมานั้นมีระดับความรุนแรงของการเกิดโรคน้อยกว่าข้าวพันธุ์กน้อยกว่าข้าวพันธุ์กขหกทุกสายพันธุ์ที่คัดเลือกมานะครับ และนอกจากนี้ในการศึกษายังมีการคัดเลือกลักษณะความหอมความเหนียว และก็คุณภาพหุงต้ม ซึ่งเป็นลักษณะดีของข้าวพันธุ์กขหกเข้าไปในสายพันธุ์ที่ปรับปรุงมานะครับ เพื่อรักษาลักษณะที่ดีของข้าวกขหกไว้ในสายพันธุ์ที่ปรับปรุงนะครับ ขอขอบคุณศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวภาพทางการเกษตร เพื่อเศรษฐกิจที่ยั่งยืน มหาวิทยาลัยขอนแก่นที่ให้ทุนในการสนับที่ให้ทุนในการศึกษาครั้งนี้ แล้วก็ขอขอบคุณศูนย์วิจัยข้าวอุบลราชธานีที่ให้ความอนุเคราะห์เชื้อในการศึกษาครั้งนี้ขอบคุณครับ
เป็นไงครับ หลายคนคงนั่งงงนะฮะ พวกน้ำไม่บอกไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ <laughs> เอ๊ะ ทั้งหมด process ที่ทำการทดลองกี่ปีต้องถามกี่ crop กี่ปีกี่ใช้เวลาเท่าไหร่ลงลงสนามเนี่ย
อันนี้ใช้เวลาประมาณ อ่าสามปี
สามปีนะครับ อันนี้เรียนที่หรือเรียนอะไรหรือว่าทำวิจัยเฉยๆครับเนี่ย
คือ เอ่อกำเรียนโทอยู่ครับ
เรียนโทอยู่ครับโอ้โทที่นี่ก็สามปีแล้วนะครับ ใครสนใจไปเรียนที่ขอนแก่นนะครับ
อ๋อ
ครับ มีใครจะคำถาม <laughs> นั่งเงียบกันหมดเลย <laughs> นะครับส่วนส่วนใหญ่เป็นพวกน้ำ เอ๊ะ แล้วพันธุ์ข้าวต่างๆนี่มันเกี่ยวกับน้ำยังไงบ้างครับ เนี่ย น่าจะวิเคราะห์ว่าที่ที่มันใช้น้ำน้อยๆก่อนนี้นะ ได้ไหมต้องเราตัดต่อยีน
อืม
อันนี้เขาเรียกเขาเรียกตัดต่อยีนไหม หรือหรือหรือไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่ครับ
<laughs> แค่การคัดเลือกสายพันธุ์เฉยๆนะครับ
เป็น การผสมข้าวครับ
เออเราผสมไปผสมมาเพื่อมันใช้น้ำน้อยๆเลยได้ไหม อันนี้ถามแบบแบบนักชลประทานนักนัก
ก็ก็น่าจะได้โดยการศึกษา เอาเอามันก็จะมีข้าวที่สายพันธุ์ที่
นะครับ
เอ่อส่วนใหญ่ข้าวสายพันธุ์แต่ทุกสายพันธุ์ก็ต้องการน้ำไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ตามที่ได้ได้ทราบกันมาตามที่
ครับ อย่างนั้นก็ต้องฝากนักวิจัยคัดเลือกพันธุ์เพราะว่าตอนนี้เรามีปัญหาเยอะเรื่องน้ำเพราะนั้นก็ไปคัดเลือกเอาให้มัน
ตอนก่อนหน้านี้ไป ก็ต้องใช่
<laughs> ใช้น้ำน้อยๆไม่เหมือนเหมือนข้าวไร่ข้าวอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าผลผลิตสูงๆก็แล้วกันนะครับ ไม่ทราบมีคำถามไหมครับคงไม่มีงั้นก็ขอขอบคุณ <laughs> ผู้บรรยายนะครับ คุณอภิรักษ์นะครับครับผมผมอยากไปอย่างรวดเร็วนะครับ paper ถัดไป paper ที่สามนะครับ